สวัสดีครับผมJOETHz ครับคลิปนี้ก็จะมารวบรวมรถตำรวจที่จะมีในเกม GTA ภาค 6 นะครับแล้วก็รวบรวมมา 10 คันแบบเต็มๆแล้วก็ข้อมูลเน้นๆด้วยนะครับว่าแต่ละคันนี้มีข้อมูลแบบไหนนะครับหน้าที่แบบไหนกันบ้างนะครับป่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรกเลยละกันนะครับนี่รู้สึกว่าโคตรเจ๋งเลยนะครับก็คือรถตำรวจจะมีรถแบบ ATV แบบนี้ด้วยครับทุกคนนะและหลายคนน่าจะสงสัยนะครับทำไมมีรถ ATV ที่เป็นตำรวจด้วยเนาะสำหรับรถคันนี้นะครับก็ชื่อรถนะครับชื่อว่า Blazer Lifeguard นะครับทุกคนนะนี่ชื่อโคตรเท่เลยนะครับสำหรับรถคันนี้เป็นรถของเจ้าหน้าที่ยามชายฝั่งครับทุกคนนะก็คือไอ้เมือง Vice City เนี่ยมันก็จะมีชายหาดใช่ไหมแสดงว่าเขาจะเน้นชายหาดด้วยนั่นเองครับแล้วก็น่าจะมีคนเดินไปเดินมาพลุกพล่านเนาะและแน่นอนว่าต้องมีเจ้าหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยนั่นเองครับแสดงว่าถ้าเราจะไปทำอะไรแปลกๆนะตำรวจน่าจะมาอย่างว่องไวเลยทีเดียวเชียวนั่นเองครับทุกคนนะแล้วก็จะมีรถเจ้าหน้าที่นะที่เขาขับวนไปวนมาแถวชายหาดด้วยครับทุกคนเฮ้ยอันนี้เจ๋งมากเลยว่ะแล้วก็รถ ATV น่ะมันขับบนชายหาดได้ดีนะครับดูล้อมันสิทุกคนที่มีปุ่มแบบใหญ่มากๆเลยนะครับนี่ก็จะเป็นรถเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนนั่นเองครับนี่อันนี้แค่คันแรกเท่านั้นนะครับเนี่ยส่วนคันต่อไปครับทุกคนอยู่ตรงไหนเนี่ยนี่ไงอย่างที่ผมบอกไปนะครับเขาจะเน้นบนชายหาดนะคนเยอะเป็นพิเศษนะเราจะมาทำอะไรแปลกๆนี่ตำรวจน่าจะโผล่มาอย่างรวดเร็วนะครับสำหรับรถคันที่2นะครับคันนี้เป็นรถตำรวจเฉยเลยว่ะทุกคนนะชื่อรถนะครับชื่อว่า Caracara 4x4 นะครับ 4x4 หมายถึงขับเคลื่อนได้4ล้อเองครับแล้วก็เป็นรถเจ้าหน้าที่ชายฝั่งอีกคันหนึ่งด้วยนะครับนี่แต่ว่าถ้าดูจาก trailer แล้วนะครับมันมีไอ้ตัวนี้น่ะก็น่าจะเป็นรถเจ้าหน้าที่ที่เอาไว้ลากเรือป่ะทุกคนไอ้พวกเรือเนาะเรือคนรวย <laughs> อ่ะก็อาจจะทำอะไรอเนกประสงค์ประมาณนั้นนะครับน่าจะเป็นรถอเนกประสงค์ของเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็รถคันนี้เคยมีแล้วใน GTA ภาคออนไลน์นะครับแต่ถ้าเราดูจากตรงนี้นะมันอาจจะดูไม่ชัดเท่าไหร่นะครับผมมีรูปให้ดูแบบเต็มๆก็ทุกคนนี่คันนี้เลยครับทุกคนนะอาจสีไม่เหมือนกันนะครับดูแล้วนี่มัน Ford Ranger ชัดๆนะครับไม่ใช่นะครับทุกคนนะนี่เลยเป็นรถคันนี้แหละนะครับแต่มันอาจจะคนละมุมเนาะเป็นรถกระบะเหมือนกันนะครับหน้าตาจะเป็นทรงนี้เลยนะครับไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เลยเนาะแต่ว่าเคยมีแล้วในภาคออนไลน์นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ไปดูคันต่อไปครับทุกคนคันนี้ดูยากมากเลยนะครับภาพค่อนข้างมัวเนาะรถคันนี้ครับเป็นรถชื่อว่า Buffalo STX นะครับทุกคนนะครับเป็นรุ่นพิเศษด้วยและที่สำคัญรถคันนี้นะครับทุกคนนะเป็นรถโมเดลใหม่เลยนะครับยังไม่เคยมีในภาคก่อนมาก่อนเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็รถคันนี้เป็นรถเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนนะครับก็คือน่าจะขับวนไปวนมาในเมืองนั่นแหละนะครับนี่ถ้าเป็นภาพแบบเต็มๆก็คือคันนี้เลยนะครับนี่โคตรเท่ว่ะทุกคนมันจะมีกระจังหน้าแบบนี้ด้วยนะข้างหน้าเนี่ยแบบว่า เตรียมปะทะใช่ไหมถ้าแบบนี้เนี่ยนี่ไง <laughs> ใช่แล้วครับทุกคนนะโดนปะทะเนี่ยนะภาคใหม่เนี่ยแต่ว่านี่อาจจะแต่งมานิดนึงนะแต่ทรงมันจะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันจะเป็นรุ่น STX นะครับ STX ก็เป็นรุ่นพิเศษนะครับที่ออกแบบได้แบบโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนั่นเองครับซึ่งมันคล้องกับรถคันต่อไปครับที่จะมีใน GTA ภาค 6 ก็คือคันนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นรถBravado หรือว่ารถ Buffalo นะก็คือมันใช้โมเดล Buffalo นะครับแต่ถ้าชื่อเต็มของรถนะครับมันก็จะชื่อว่า Bravado Police Cruiser นะครับทุกคนนะซึ่งหมายความว่ารถคันนี้ก็เป็นรถลาดตระเวนของตำรวจนั่นแหละนะครับแล้วก็รถคันนี้ถ้าจะมีภาพแบบเต็มๆนะครับก็คือคันนี้เลยนะเพราะว่าที่มันมีภาพเต็มๆแบบนี้ให้ดูนะครับมันเคยมีแล้วในภาค 4 กับภาค 5นั่นเองครับแต่ว่าทุกคนสังเกตดูป่ะ ก็คือมันเป็นรถ Buffalo ธรรมดานะครับ <laughs> มันไม่มีอะไรเลยครับทุกคนนะผมว่าคำว่า Buffalo มันหมายถึงไอตัวควายใช่ไหม มันน่าจะหมายถึงกระจังหน้าเนาะนี่ อาจจะคล้ายๆนะครับซึ่งคันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะไม่มีอะไรนะครับไม่โฉบเฉี่ยวนะแต่ว่าถ้าคันนี้มันจะโฉบเฉี่ยวนะเห็นปะนี่เป็นรุ่นพิเศษอะไรประมาณนั้นนะครับนี่ก็มีอยู่ในภาค 4 กับภาค 5 แล้วนะครับสำหรับคันนี้นะ ส่วนคันต่อไปครับทุกคนเป็นคัน รุ่นใหม่นะครับแต่ก็เคยมีในภาค 5 นะครับชื่ออาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ Vapid Police Cruiser นะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นรถเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนเหมือนกันนะครับแต่คันนี้จะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือเป็นรถสกัดจับครับทุกคนนะแสดงว่าถ้าเราขับหนีรถคันนี้น่าจะโผล่มาหาเราแบบว่ารวดเร็วเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็รถคันนี้นะเคยมีในภาค 5 แล้วนะครับแล้วรถคันนี้ก็ มีอะไรพิเศษด้วยนะทุกคนนะก็คือด้านบนตรงนี้นะถ้าซูมดูดีๆนะครับมันจะเขียนว่า VCPD นะครับนี่ Vice City Police ว่ะทุกคนแล้วก็ด้านข้างนะครับนี่ไม่รู้ว่าเขาดูยังไงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นภาพเคลื่อนไหวมันน่าจะเห็นชัดเนาะภาพเคลื่อนไหวนะครับมันจะเขียนข้อความว่า Port Gellhorn ครับทุกคนเฮ้ยโคตรเจ๋งว่ะ ก็ Port Gellhorn จะเป็นเมืองหนึ่งในเกมนั่นแหละนะครับทุกคนนะนี่ผมเคยเจาะลึกไว้แล้วนะผมก็ลืมเหมือนกันนะทำไว้นานเลยทีเดียวเชียวนะครับแต่ก็จำได้นะว่ามันเป็นเมืองเมืองหนึ่งแล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นเมืองแรกที่เราไปเกิดเลยทีเดียวเชียวในเกมนะครับแต่เราก็ยังไม่รู้นะว่าจะเป็นฉากแรกหรือเปล่าในเมืองนั้นนั่นเองครับก็คือเมืองที่ออกปล้นนะทุกคน Port Gellhorn เนี่ยว่างๆเดี๋ยวจะมาทำซ้ำแล้วกันนะหลายคนน่าจะลืมแล้วล่ะ ไปกันต่อทุกคน มาในฉากนี้เลยครับมา2คันนะครับเดี๋ยวมาดูเจาะลึกคันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ Vapid Police Cruiser ครับคันนี้ชื่อโคตรเท่เลยนะครับแต่ว่ารถคันนี้จะเป็นรุ่นพิเศษอีกแล้วครับท่านนะครับชื่อรุ่นว่า Stanier LE แต่ผมไม่เข้าใจครับว่า LE มันหมายถึงอะไรนะครับเมือง LE เหรออันนี้ไม่รู้จริงๆครับทุกคนขอโทษด้วยแต่ว่ารถคันนี้นะครับ มันเคยมีมาแล้วหลายภาคเลยนะครับก็ภาค 4 ภาค 5 ภาค San ภาค Vice City นะครับทุกคนนะลองไปหา search ดูนะ ก็ Vapid Police Cruiser นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นพิเศษด้วยรุ่น Stanier LE วะทุกคนนะคันนี้เลยนะ ก็เขาไม่ได้บอกเลยนะว่าเป็นรถอะไรนะครับนะเฮ้ยบอกอยู่ทุกคนขอโทษด้วย เป็นรถลาดตระเวนเหมือนกันนะครับมาลาดตระเวนทุกคันเลยใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าแต่ละคันมีความสามารถพิเศษนะทุกคนนะ ซึ่งคันต่อไปนี่จะเป็นรถสกัดจับครับทุกคนไปกันดูนี่ คันนี้เลยครับทุกคนนะ ดูแล้ว มองไม่ค่อยชัดว่ะ แต่รถคันนี้ชื่อของมันนะครับ ชื่อว่า Bravado ทุกคนเฮ้ย Bravado Police แล้วก็เป็นรถตำรวจสกัดจับนะครับ แล้วก็รถคันนี้เคยมีออกมาแล้วใน GTA ภาคออนไลน์นะครับทุกคนนะ มันหาภาพไม่เจอว่ะทุกคนนะ แต่ว่ามันมีเท่านี้เลยนะครับทุกคนนะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรแวบๆป่ะ ก็คือ รถคันที่8แต่มันไม่ใช่รถแต่มันเป็นฮอตำรวจ <laughs> อ่ะรถคันนี้ไม่มีข้อมูลจริงๆว่ะทุกคนขอโทษด้วยนะ แต่ว่าเป็นรถตำรวจสกัด กั้นนะครับ ทุกคนนะสกัดจับเรานั่นแหละนะเหมือนรถจอดเฉยๆนะเพื่อให้เราขับต่อไม่ได้นะทุกคนนะเคยมีมาแล้วในภาค GTA ออนไลน์นะส่วนอันต่อไปครับก็เป็นเครื่องบินของตำรวจนะครับนี่ Maverick นั่นเองครับ ไอ้เครื่องบินในตำนานนะครับนี่ก็คือภาพนี้นะดูก็รู้แล้วนะครับว่าเป็นเครื่องบินเนาะแต่เครื่องบินในเกมที่เป็นทรงนี้ก็น่าจะเป็นคันนี้แหละนะครับก็เป็น Maverick เนาะคันนี้เป็นฮอของเจ้าหน้าที่นะครับก็เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่โผล่ออกมาโคตรจะหลายภาคเลยทีเดียวเชียวครับทุกคนนะโผล่มาตั้งแต่ Vice City San ภาค 4 ภาค 5 ครับทุกคนนะแล้วภาค 6เขาก็เอามาด้วยนะครับทุกคนนะนี่หน้าตาก็จะเป็นทรงนี้เลยนะครับอันนี้ถ้าเครื่องบินมันโผล่มาแล้วน่าจะทำความผิดน่าจะหลายดาวนะน่าจะ 4-5 ดาวขึ้นไปนะมันน่าจะโผล่มานะครับทุกคนนะอ่ะ ส่วนคันต่อไปก็ทุกคนนะคันต่อไปนี่โคตรเฟี้ยวเลยนะครับเขาบอกว่าคันนี้นะเป็นรถ SUV ในเกมเลยนะครับนี่ Sheriff นะครับชื่อรถเนี่ย Sheriff นี่เขาบอกว่ามันแปลว่านายอำเภอนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะนี่มันมีดาวของนายอำเภอว่ะทุกคน <laughs> Sheriff นะชื่อรถเนี่ยสำหรับรถคันนี้ครับเป็นรถ SUV นะครับและรถคันนี้นะครับก็เคยมีมาในภาค 5 แล้วนะครับแต่ว่ารถคันนี้ทุกคนพิเศษนะไม่เคยโผล่มาในตัวอย่างนะครับแต่รถคันนี้เคยโผล่มาในคลิปหลุดนะครับก็คือในคลิปหลุดนะจะมีรถคันนี้อยู่ในนั้นด้วยนะครับนี่ก็คือทั้ง10คันในคลิปนี้นะมาจากตัวอย่างทั้งหมดเลยนะแต่ว่ามีคันนี้คันเดียวที่อยู่ในคลิปหลุดนะครับที่เขาแกะออกมาเองครับนี่แล้วก็รถคันนี้นะ มีเกร็ดความรู้นิดนึงนะครับในภาค 5นะรถคันนี้จะโผล่มาเจอเราก็ต่อเมื่อเราทำความผิด4ดาวขึ้นไปนะครับรถคันนี้ถึงจะโผล่มานะแสดงว่ารถคันนี้ก็พิเศษนะเขาบอกว่ามันค่อนข้างที่จะขับเร็วนะแล้วก็มีแรงปะทะโคตรโหดอะไรอย่างนี้นะครับนี่ดูจากกระตังหน้ามาแล้วนะ ก็น่าจะโหดเลยทีเดียวเชียว ส่วนคันสุดท้ายครับทุกคนเป็นคันนี้เลยที่ผมซูมให้ดูเมื่อกี้นะนี่คันนี้เลยนะที่มันอยู่ในฉาก ที่เจสันมันขับรถอยู่นะก็คือคันนี้นะครับนี่ถ้า ดูแบบใกล้ๆนะครับนี่ก็คือ Sheriff เหมือนกันนะแต่ว่ารถคันนี้ครับเขาบอกว่าจะเป็นรถฟอร์ดนะครับรถตำรวจนะครับเป็นรถใหม่โมเดลใหม่ล่าสุดเลยนะครับแต่ว่าก็เขียนว่า Sheriff นายอำเภออยู่นะเนี่ย อาจเป็นไปได้ครับว่าน่าจะเป็นรถตำรวจมาใหม่นะครับคล้ายๆกันเนาะแต่ว่าถ้าเราดูแบบเจาะลึกจริงๆนะครับมันจะมีความต่างกันอยู่นะนี่เลยมีโลโก้ฟอร์ดนะครับทุกคนนะนี่มีโลโก้ของ Ford เนาะแล้วก็เป็นรถตำรวจรุ่นใหม่นะครับตัวนี้เป็นโมเดลใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่เราจะได้เจอนะครับสำหรับคันนี้นั่นเองครับโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับนี่ก็จะเป็นรถตำรวจที่จะมีในเกม GTA ภาค 6 นะครับแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่โผล่มาในตัวอย่างเนาะแล้วก็คลิปหลุดด้วยนะครับและแน่นอนว่าคาดว่าน่าจะมีมากกว่านี้เยอะเลยทีเดียวเชียวอาจเป็นไปได้ว่ามีมอไซค์ด้วยหรือเปล่าวะแต่ก็ไม่ค่อยเห็นเจ้าหน้าที่ขับมอไซค์นอกจากภาคแซนนะว่าไหมภาคอื่นมีปะเนี่ยผมจำไม่ได้นะเอาโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กันด้วยนะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผมเนี่ยผมชอบคันนี้ว่ะ <laughs> โคตรเท่ว่ะภาคอื่นไม่เคยมีเลยนะเนี่ยภาคนี้ภาคแรกเลยหรือเปล่าเนี่ยที่มีตำรวจขับรถ ATV ครับเนี่ย